Tonight we go all night long. We party like Post Malone. Don't tell me to go. Oh, oh. Yeah, we are never ever going home tonight. Ain't nobody kill my vibe. Don't tell me to go. Oh, oh. Yeah, we are never ever going home. Yeah, we are never ever going home.
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผมอะ CPUGamerTV นะครับผมวันนี้ก็จะมาโปรโมทช่องที่ชื่อว่าช่อง KingTimeTV นะครับผมเป็นช่องรับทำอินโทร Minecraft ฟรีนะครับผมย้ำนะครับผมว่าฟรีนะครับผมอย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะครับผมกดขั้นตอนแรกนะครับผมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะครับผมก็จากนั้นก็ทักแชทหรือ Messenger ไว้เลยนะครับผมก็ตามนั้นนะผมถามว่าแชทก็ชื่ออะไรทักยังไงนะครับผมก็นี่นะครับผมเอ่อเขาทิ้งไว้หาคลิปที่เขาทิ้งนั่นนะลิงก์ผมเปิดให้ดูนะครับผมลิงก์ที่แบบเป็นลิงก์เขาจะมีลิงก์ให้อยู่อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเอ่อนี่ครับผมนี่มาตรงนี้นะผม เอฟ บี วุฒิวุฒิพงศ์นะครับผมแล้วแอปมีตัวแฟนครับฟรีนะครับผมเร่งตามนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเขาด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมโดเนทนะสำคัญมากครับผมต้องโดเนทนะครับผมเพราะว่าเขาทำอินโทรนะครับไม่ฟรีไงถ้าปกติอ่ะคือมันแพงค่อนข้างจะแพงนะอินโทรนะครับเนี่ยครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับผมก็ถามว่าแชทเขาแชทเขาเป็นยังไงนะผมก็แชทเป็นรูปเอ่อของถ้าจำไม่ผิดจะเป็นรูปอนิเมะครับผมรูปของฟุก้าขี้เราเองนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นเทพที่นั่นอะอะไรวะเทพสงครามอะไรประมาณนั้นนะครับผมว่าอย่าลืมมันกดติดตามแล้วก็ subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็โดเนทนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้เขานะครับผมเพราะว่าทำฟรีไม่ได้อะไรไงได้ sub เฉยก็อย่าลืมไปนะนะผมตามนั้นด้วยฝากด้วยนะครับ
We make the streets
Louder.
โอเคผมวันนี้เราก็จะมาทำการดู NoxCleaner นะครับผมก็อย่าก็มาติดตั้งกันนะครับใครที่เครื่องแหลกเครื่องลื่นเครื่องกระตุกนะครับผมก็สามารถมาโหลดได้นะครับผมก็อยู่ใน Play Store พิมพ์ว่า NoxCleaner เลยนะครับผมตามคลิปนี้เลยนะครับผมก็โหลดได้ครับเออแล้วก็นะครับจากนั้นเราไปดูตัวแอปกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราโหลดเสร็จกันนะครับผมไปหนึ่งสักครู่ เข้ามาแล้วนะผมก็จากนั้นก็ จะมีกดเคลียร์นะเคลียร์พื้นที่นะครับผมกับเคลียร์ อย่างอื่นๆนะผมก็เปิดสิทธิ์นะครับผม ไฟล์ขยะผมค่อนข้างเยอะเลยนะ รอกันนะครับผมเดี๋ยวรอเคลียร์ คือนะไฟล์ขยะผมโคตรเยอะเลยต้องเราก็เคลียร์แล้วก็ลงแล้ว นะครับเรียบร้อย มารอกัน โอ้โห นี่ครับผม สมมติว่าใครแบบเครื่องนี้แบบว่ายังไงอะ เครื่องร้อนเร็วหรืออะไรเร็วๆผมก็สามารถเข้ามาโหลดได้นะอันนี้ คลิปเมื่อกี้เขาไม่ได้แชร์นะครับผมก็ ตรงล่างมุมล่างนะผมจะมีแบบรูปไอไอวอลนะไอเนอร์นะครับ ซี พี ยู เงี้ยนะครับผม ก็เข้ามานะ แล้วก็กด ลดความเอ่อเรียกว่าลดความร้อนของ ซี พี ยู นะลดความร้อนของเครื่องนั่นเองนะครับผม ก็เป็นแอปที่ดีมากเลยใครที่อยากทำได้ก็ หา Play Store นะผมกดพิมพ์ไปเลย NoxCleaner
Tonight we go all night long. We party like Post Malone. Don't tell me to go. Oh, oh. Yeah, we are never ever going home tonight. Ain't nobody kill my vibe. Don't tell me to go. Oh, oh. Yeah, we are never ever going home. Yeah, we are never ever going home.